วชิราวุธพระมงกุฎเกล้า เจ้าประชาก่อกำเนิดลูกเสือมา ข้าเลื่อมใส พวกเรา ลูกเสือ เชื้อชาติไทยเทิดเกียรติพระองค์ไว้ ด้วยภักดี ลูกเสือรำลึก นึก พระคุณ เทิดบูชาปฏิญาณรักกษัตริย์ ชาติศักดิ์ศรี มาเถิดลูกเสือ สร้างความดีเพื่อศักดิ์ศรีลูกเสือไทย ดังใจปอง
ฐานกิจกรรมของศิลปวัฒนธรรมในงานชุมนุมลูกเสือจิตอาสาพระราชทานของ จังหวัดฉะเชิงเทรานะคะ เราก็จะมีกิจกรรมหลักๆอยู่3กิจกรรมด้วยกันนะกิจกรรมแรกก็คือจะเป็นศิลปะการแสดงนะคะของแต่ละภาคประโยชน์ที่ ลูกเสือ ได้มาฝึกสิ่งที่ได้คือได้เห็นความภาคภูมิใจเกิดความภาคภูมิใจในความเป็นไทยส่วนกิจกรรมในฐานที่2ก็จะเป็นกิจกรรมการละเล่นของเด็กไทยนะคะประโยชน์ที่ลูกเสือได้มาฝึกในฐานนี้ก็คือได้ส่งเสริมสุขภาพทางร่างกายสำหรับกิจกรรมที่3ก็คือการเรื่องของอาหารนะคะเราก็จัดอาหารแต่ละภาคภาคเหนือภาคกลางภาคใต้ภาคอีสานเนี่ยมาให้เด็กได้ฝึกได้เรียนรู้นะก็ได้เห็นว่าขนมไทยพื้นบ้านเนี่ยมันมีอะไรบ้างอันนี้ก็จะเป็นการฝึกพื้นฐานในการประกอบอาชีพได้สรุปว่าทุกฐานกิจกรรมของศิลปวัฒนธรรมเนี่ยนะก็จะส่งเสริมด้านสุขภาพทางร่างกายจิตใจอารมณ์และก็สังคมขณะเดียวกันก็ได้ทักษะชีวิตต่างๆและจุดสำคัญที่สุดคือความภาคภูมิใจในความเป็นไทยของเราค่ะ
กิจกรรมทักษะลูกเสือในงานชุมนุมลูกเสือจิตอาสาของจังหวัดฉะเชิงเทราปี 2566 นี้มันก็เป็นการใช้ทักษะพื้นฐานของลูกเสือซึ่งลูกเสือต้องมีทักษะในการผูกเงื่อนโดยเฉพาะการผูกแน่นซึ่งประกอบด้วยเงื่อนประกบทะแยงกากบาทครับที่จะมาสร้างเป็นโมเดล ในการใช้จัดกิจกรรมตรงนี้ ซึ่งเราจะแบ่งเป็นฐานนะครับไปฝึกเรียนกันก่อนเรียนผูกแน่นเรียบร้อยเสร็จแล้วก็มาประกอบเป็นปืนใหญ่เป็นปืนเรียกปืนโรมันนะครับทีนี้เราก็จะมาขั้นตอนตรงนี้ขณะนี้เป็นการทดสอบว่าเงื่อนที่ไปผูกนี้มันใช้ได้ไหมแน่นไหมสามารถที่จะ มาประยุกต์ใช้ได้ไหมเพราะฉะนั้นในชีวิตประจำวันของลูกเสือเนี่ยนะครับเงื่อนผูกแน่นจะมีประโยชน์มากนะครับในการเอาไปใช้ช่วยเหลือคนนะครับชักลากจูงนะครับผูกห้างร้านต่างๆ ก็คิดว่าทักษะตรงนี้เป็นพื้นฐานนะครับของกิจกรรมลูกเสือนะครับทุกคนคงต้องมีนะครับ
กิจกรรมตรงนี้นะครับเป็นกิจกรรมที่ 4 ว่าในเรื่องของการใช้เข็มทิศ การเดินเข็มทิศ แล้วก็การเดินทางไกล โดยใช้เข็มทิศเป็นหลัก กิจกรรมก็จะมีกิจกรรมย่อยอยู่ประมาณ 5 อย่างด้วยกัน อันแรกเลยเนี่ยก็จะมีการอธิบายถึงส่วนประกอบของเข็มทิศ วิธีการใช้เข็มทิศที่ถูกต้องว่าจะใช้อย่างไร หลังจากนั้นก็จะลงมาฝึกปฏิบัติตามฐานกิจกรรม จะมีทั้งหมด 5 ฐานกิจกรรมนะครับ กิจกรรมแรกก็จะเป็นเรื่องของเสือข้ามทุ่ง ฝึกให้เด็กใช้เข็มทิศโดยการตั้งมุมให้เป็นวัดมุมให้เป็น แล้วก็การนับก้าวว่าจากจุดหนึ่งไปจุดหนึ่งเนี่ยจะมีระยะทางเท่าไหร่นะครับ ก็ประมาณนี้ ส่วนฐานที่ 2 ก็จะเป็นเรื่องของ หน้าปัดนาฬิกา ก็จะเป็นการฝึกให้เด็กวัดมุมนะวัดมุมว่าจากจุดนี้ไปอีกจุดหนึ่งหน้าปัดนาฬิกาก็จะมีเลขทั้งหมด 12 หลักหรือ 12 หมุดนะก็จะวัดว่าจากจุดนี้ไปถึงที่เขากำหนดอ่ะอีกจุดนึงมันมีมุมเท่าไหร่มุมอาซิมัตเท่าไหร่ ส่วนฐานที่ 3 จะเป็นเรื่องของพิกัดตารางโดยใช้สัญลักษณ์ก็จะมีการสอนถึงการหาพิกัดตารางว่าที่เขากำหนดเนี่ยมันคืออะไรสัญลักษณ์ที่เขาจะหาคืออะไร ส่วนฐานที่ 4 ก็จะเป็นเรื่องของการนับก้าวให้ลูกเสือทุกคนเนี่ยได้เช็คว่า1ก้าวของตัวเองนั้นเท่ากับระยะทางเท่าไหร่ ส่วนฐานที่ 5 ฐานสุดท้ายก็จะเป็นเรื่องของการค้นหาเป้าหมาย คือการหาสมบัติก็จะให้เด็กเนี่ยมีใบกิจกรรมให้เด็กเนี่ยปฏิบัติ ค้นหาจนพบเป้าหมายที่โจทย์กำหนดไว้จะเป็นทักษะประมาณนี้ทำซ้ำๆอยู่ อันนี้เขาเรียกว่าทักษะลูกเสือนะครับ